สวัสดีครับ มารีวิวคำศัพท์ TOEIC ในหมวดหมู่ของเรื่อง Marketing ผ่านการอ่านและฟัง Reading Passage กันครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ James is getting ready to realize his dream อ่าจริงๆ มันมีคำหนึ่งที่หลายๆ คนทราบความหมายของมันอยู่แล้ว แต่ในบริบทนี้ใช้อีกความหมายหนึ่งนะครับ นั่นคือคำว่า realize ทุกคนรู้จักคำว่า realize แปลว่ารับทราบรับรู้ แต่จริงๆ แล้ว realize ก็มีอีกความหมายหนึ่งคือแปลตรงๆจาก real บวก ize นั่นคือทำให้เป็นจริง แปลว่าทำให้เป็นจริงได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นความหมายตรงนี้ถ้าเราแปลว่าเจมส์กำลังเตรียมพร้อมที่จะรับรู้ความฝันของเขา อาจจะไม่ฟังดูไม่ make sense เท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าแปลว่าเจมส์กำลังเตรียมที่จะทำความฝันของเขาให้เป็นจริง อ่า อันนี้เป็นความหมายที่ฟังดูดีกว่าเยอะใช่ไหมครับ อย่าลืมอีกความหมายหนึ่งของ realize นั่นคือ real บวก ize ทำให้ real ทำให้เป็นจริง โอเค ต่อนะครับ opening a business that sells plants on the internet นั่นก็คือการเปิดธุรกิจที่ขาย plants บนอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับ plants มี สอง ความหมาย ความหมายแรกก็คือสิ่งที่ใกล้ตัวเราครับ คือต้นไม้หรือว่าพืช และอีกความหมายหนึ่ง plants ในเชิง business นะครับ ก็จะหมายถึงโรงงานเนาะ factory ซึ่งตรงนี้ก็ใช้ความหมายทั่วไปน่าจะ make sense กว่า เพราะว่าเขาขาย คงจะขายโรงงานผ่านอินเทอร์เน็ตไม่ได้ ต้องขายต้นไม้ผ่านอินเทอร์เน็ตเนาะ sales plants นะครับ ไม่ใช่ trees นะ trees เนี่ยคือต้นไม้ที่เป็นต้นใหญ่ๆนะครับ แบบโหต้นหลายร้อยกิโลเลย แต่ว่าถ้า plants มันรวมหมดนะครับ จะเป็นพืชเล็กๆ พืชน้อยๆนะครับที่อยู่ในกระถางแบบนี้ หรือว่าเป็นต้นที่สูงครึ่งหนึ่งของลำตัวคนมันก็เรียกว่า plants ได้หมดนะครับ โอเค ประโยคถัดมา after completing a business plan that helped him to determine that there was a demand for his product in the market หลังจากที่ทำแผนธุรกิจเสร็จเรียบร้อยแล้ว complete ก็ทำให้เสร็จนะครับ ซึ่งช่วยให้เขาสามารถ determine กำหนดตัดสินใจระบุนะครับ ความหมายของ determine ก็เจอบ่อยมาก ๆ เลยคำนี้ top ten essential words ใน TOEIC นะครับคำว่า determine นะ อ่านให้ถูกต้อง determine นะครับ ตัดสินซึ่งช่วยเขากำหนดว่ามันมีความต้องการสำหรับผลิตภัณฑ์ของเขาในตลาดนะครับ demand ตรงข้ามกับ supply demand คือความต้องการซื้อนะครับ ไม่ใช่ความต้องการแบบส่วนบุคคลนะ มันจะมีความหมายที่ละเอียดกว่านั้นคือต้องการซื้อของ ตรงข้ามนะครับ ความต้องการขายของอันนั้นเรียกว่า supply หลายคนก็น่าจะคุ้นหูคุ้นตากับ สองคำนี้ demand supply กันดีนะครับ โอเค James is ready to start promoting his business. James ก็พร้อมที่จะเริ่มโปรโมทธุรกิจของเขาแล้วโปรโมทมี สอง ความหมายเช่นเดียวกันครับโปรโมทความหมายแรกก็คือคำที่เราทับศัพท์มาคือโปรโมทโปรโมทยิง เรียกว่าทำ marketing ใช่ไหมครับ ยิงโฆษณาแบบนี้เรียกว่า promote นะ และอีกความหมายหนึ่งของ promote ในเชิง office จะหมายถึงเลื่อนตำแหน่งเลื่อนขั้นนะครับ จากขั้น junior เป็นขั้น senior เป็นขั้นอาวุโสแบบนี้เรียกว่าการ promote ได้ด้วยเหมือนกันนะ ตรงนี้ใช้ความหมาย หนึ่ง หรือ สอง ดีครับ พูดถึง business ในลักษณะนี้ ขายของแบบนี้ต้องใช้ promote ความหมายแรกความหมายทั่วไปถูกแล้วนะครับ James ก็จะทำการโฆษณาธุรกิจของเขานั่นเองเนาะโอเค ประโยคถัดมานะครับ Having persuaded the bank that there was a market, that there were consumers willing to buy plants on the internet, he needed to find these consumers. อ่าหลังจากที่ได้ persuade จากการ persuade คืออะไรเอ่ยคำนี้ก็เจอบ่อยไม่แพ้กันนะครับ persuade แปลว่า ชักจูงนะครับ จูงใจ โน้มน้าวเป็นคำคล้ายกับคำว่า convince นะครับ persuade ก็เจอบ่อยนะโน้มน้าวโน้มน้าวใจนะครับ พูดให้คนอื่นเชื่อนะอ่ะก็ไป persuade ใครครับ persuade ธนาคารว่ามีตลาด อย่าลืมว่าตลาดเนี่ยไม่ได้หมายถึงตลาดสดนะครับ ใน business TOEIC business ก็สามารถมีความหมายว่าตลาดที่ขายสินค้าแบบการตลาดแบบเนี้ยนะได้ด้วยเหมือนกัน ว่ามี consumers willing to buy plants on the internet อ่า persuade ธนาคารว่ามีผู้บริโภค เขียนคล้ายๆ customer แต่ว่าจะหมายถึงผู้บริโภคนะครับ customer เนี่ยลูกค้าคือคนที่จะเข้ามาซื้อสินค้า แต่ว่า consumer คือผู้ที่สามารถมาใช้บริการหรือว่ามีความเป็นไปได้ที่จะมาซื้อสินค้า เราจะเรียกในภาพรวมว่า consumers เนาะมันมันคล้ายๆกันนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์คล้ายๆกันแต่ในเชิงเศรษฐศาสตร์ก็มีความแตกต่างกันอยู่นะระหว่าง consumer กับ customer ถูกไหมครับคำศัพท์ถัดมาคือ willing หมายถึง will เฉยๆเนี่ยเป็นแปลว่าจะเป็นอนาคตแต่ willing เป็น verb นะครับ อันนี้จะมีความหมายของตัวมันเอง หมายถึงเต็มใจอ่าผู้บริโภคที่เต็มใจที่จะซื้ออตัวต้นไม้เนี่ยผ่านอินเทอร์เน็ต เขาก็ต้องมาหาผู้บริโภคของเขาต่อนะครับ หลังจากที่ไป persuade ตัวธนาคารแล้วใช่ไหมอ่าก็ถึงจุดที่เขาต้องโอเค เปิดธุรกิจไปหาลูกค้าแล้วนั่นเองเนาะ paragraph ถัดมาครับ Once he has an established base อันนี้ควรจะทำความเข้าใจกันหน่อยว่าแปลว่าอะไรนะครับ ตีความถูกไหมครับ หลังจากเมื่อเมื่อเขาเมื่อเขามี established base แล้วอ่าเขาหมายความว่าไงครับ base ถ้าแปลตรงๆภาษาไทยแปลว่าฐาน establish แปลว่าก่อตั้ง หลังจากที่เขามีฐานที่ก่อตั้งแล้ว ตีความว่าไงครับ หมายถึงมีออฟฟิศที่ตั้งไว้แล้วนั่นเอง มีที่บริษัทที่อยู่บริษัทมีบริษัทที่ตั้งขึ้นมาแล้ว ความหมายคืออย่างนี้นะครับ base เนี่ยหมายถึงนอกจากแปลว่าฐานตรงๆเนี่ยก็หมายถึงที่ทำการที่ทำงานได้ด้วยนะครับ ก็เขาทำออฟฟิศขึ้นมาแล้ว หลังจากที่เขามีออฟฟิศของตัวเองแล้วใช่ไหมเจมส์ก็เหมือนกับธุรกิจนักธุรกิจคนอื่นทั่วไปก็คือ will have to continually attract new customers ก็จะต้อง continually อันนี้ไม่ได้ bold ไว้แต่เป็นคำสำคัญเหมือนกันมาจากคำว่า continue คืออะไรครับ continue ทำต่อเนื่องนั่นเองนะครับ continue ต่อเนื่องทำต่อไป ก็คือยังคงต่อเนื่องทำอะไรอย่างต่อเนื่องครับ ดึงดูดลูกค้าใหม่ๆ มาอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับ customers attract attract new customers เนาะ attract ดึงดูด At the same time ในขณะเดียวกัน he must make sure current customers are satisfied เขาต้องทำให้มั่นใจว่าลูกค้า current คือปัจจุบันนะครับ เป็นที่พอใจ satisfy ก็เป็น essential one hundred word ของ TOEIC ที่ต้องทราบก่อนสอบแน่นอนนะครับ satisfy คือ verb หมายถึงพึงพอใจ เป็น noun ก็ satisfaction นั่นเอง น่าจะผ่านหูผ่านตากันมาบ้างนะครับ คล้ายๆกับ happy แต่เป็นในเชิงการบริโภคนะครับ คือ happy กับสินค้า happy กับบริการนี่เรียกว่า satisfy In order to be satisfied อันนี้ควรจะทราบท่อนนี้หน่อยหนึ่ง in order to แปลเป็นไทย แปลทั้งท่อนเนี้ยนะครับ เหมือนกับ to ครับ to to ที่แปลว่าเพื่อ แต่ว่าทำให้มันดูสุภาพขึ้นคือใช้เป็นสี่พยางค์แทน เป็นวลีแทนคือ in order to เหมือนภาษาไทยแทนที่จะพูดว่าเพื่อสั้นๆ ก็พูดให้ยาวๆขึ้นว่าเพื่อที่จะนะครับ เพื่อที่จะทำให้อะไรครับ พึงพอใจใช่ไหม satisfy เพื่อที่จะทำให้พึงพอใจนะครับเพิ่งแปลตรงนี้เอง Current customers must be happy with the product they receive. ลูกค้าที่ใช้บริการปัจจุบันเนี่ยจะต้อง happy กับผลิตภัณฑ์ที่เขา receive ทวนนิดนึงได้รับนั่นเองนะครับ James's job is to provide his customer with the inspiration to keep bringing him their business. หน้าที่ของ James job เนี่ยนอกจากแปลว่างานก็แปลว่าหน้าที่ความรับผิดชอบได้ด้วยนะ หน้าที่ของ James ก็คือต้อง provide หมายถึงอะไรครับ provide แปลง่ายๆคือ give หมายถึงให้หรือมอบให้นะครับ มอบการบริการให้กับลูกค้า มอบแรงบันดาลใจต้องบอกอย่างนี้นะครับ แปลอันข้างหลังก่อนละกัน inspiration หมายถึงแรงบันดาลใจ ต้องทำแรงบันดาลใจให้กับลูกค้า ให้มีแรงบันดาลใจที่อยากจะซื้อใช่ไหมครับ เพื่อที่จะได้ bringing him their business จะได้นำ bring แปลว่านำนะครับนำ business ของลูกค้ามาให้เขานะครับ business ตรงนี้เนี่ยสามารถให้ความหมายว่าเหมือนกับเงินหรือหมายถึงธุรกรรมได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็คือเขาก็ต้องหน้าที่ของเจมส์คือทำให้ลูกค้ามีแรงบันดาลใจที่อยากจะซื้อถึงจึงจะเรียกว่ามาซื้อขายกับเจมส์เรื่อยๆใช่ไหม keep bringing him the business ก็คือซื้อขายกันต่อไปอย่างเรื่อยๆ นั่นเองนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องแปลว่าธุรกิจอย่างเดียวหมายถึงตัวธุรกิจก็สามารถแปลว่าการซื้อกันขายได้ด้วยเหมือนกันนะครับ To do this ในการที่จะทำอย่างนี้เนี่ย he will have to convince consumers that he offers A good product at a good price. Okay. He will have to convince consumers that he offers a good product at a good price. อ่าเขาจะต้อง convince คำว่า convince กับคำว่า persuade เป็นคำที่มีความหมายเดียวกันนะครับ ก็คือแปลว่าจูงใจโน้มน้าวเช่นเดียวกันอ่าลากมาเลยนะครับ จดได้เลยคำเหมือนกัน เมื่อกี้ก็เหมือนกับพูดคำว่า convince ไปเบาๆ นิดนึงตอนอธิบายคำว่า persuade เนาะก็คำเดียวกันครับ synonym จูงใจโน้มน้าวโน้มน้าวให้ผู้บริโภคเนี่ยว่าทราบว่านะครับเขา offers เขามอบใช่ไหมเสนอนะครับถ้า provide แปลตรงๆคือมอบ offers ก็เสนอสินค้าเสนอบริการ ซึ่งมันก็คล้ายๆกันกับ provide เช่นเดียวกันนะครับ บางทีมัน interchangeable คือคือแทนที่กันได้นะอ่าเขาเสนอสินค้าที่ดีนะครับในราคาที่ดีนั่นเอง ตรงนี้เขียนตกไปนิดนึงคือต้องเป็น at นะครับอ่ะเบิ้ลอย่างนี้ไม่ได้โทษทีนะครับ at a good price ก็จดไว้เลยนะครับ เวลามี preposition นำหน้าราคานะครับ สังเกตเนาะ price หรือ cost แบบนี้เนี่ยนะครับ price หรือ cost price แปลว่าราคา cost แปลว่าต้นทุนอ่าเราจะใช้ preposition at นำหน้าเสมอนะครับ at good price at high price นะครับ at low price at discounted price เป็นต้นนะครับ ก็ไม่ใช่ in ไม่ใช่ on ใช้ at นะครับ อย่าลืมประเด็น grammar ตรงนี้ด้วยนะ เพิ่มเติมให้เลยทีเดียว ต่อมาครับจะจบแล้ว Especially when compared to the business with which he competes. มีคำศัพท์ สามคำน่าสนใจ especially special คืออะไรพิเศษนะครับ especially คือทำให้เป็น adverb นะครับ หมายถึงพิเศษแบบเจาะจง โดยเฉพาะนั่นเองนะครับ ความหมายของ especially โดยเฉพาะแล้วเนี่ยอ่าคล้ายๆกับ special เนาะพิเศษ พิเศษก็แบบอันเนี้ยเท่านี้ตัวนี้เท่านั้นใช่ไหมก็โดยเฉพาะโดยพิเศษเลย เมื่อไป compare เปรียบเทียบกับธุรกิจที่เขาทำไมครับ competes competes คุณคุณมันไม่ใช่ complete ไม่มี L นะครับ อันนี้ P E T E ตรงตรง compete ไม่ใช่เสร็จสมบูรณ์นะ คนละคำกันดูให้ดี แล้วก็ใน โทอิคชอบมีการหลอกเราตรงนี้ด้วยนะครับ competes แบบนี้หมายถึงแข่งขันนะครับ competition competitor competitive competes ทั้งหมดนี้เป็นรากศัพท์เดียวกันหมด มาจากคำนี้นั่นเอง P E T E จำไว้อย่าสลับกันกับ complete ตัวนี้นะครับ ตัวนี้อยู่ไหนเอ่ย ข้างบนเนี่ยมีคำว่า complete อยู่ใครหาเจอก็อ่ะอยู่นี่นี่เองนะครับ ที่เมาส์เลื่อนไว้เลยเนี่ย ตรงนี้ complete นะครับ อันนี้เห็นไหมฮะ มีตัว L อยู่ ส่วน compete ตัวนี้จะเป็น P E T E ตรงๆนะครับ ต่อมาประโยคสุดท้าย He hopes that internet plant buyers are here to stay and not just a part of fad. คำสำคัญคือคำว่า fad ครับคำสุดท้ายมาเรียนรู้กันดีกว่าแปลว่าอะไร ก็แปลทั้งประโยคก่อนละกัน เขาหวังว่าผู้ซื้อต้นไม้ผ่านอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับจะมาทำจะมาที่นี่จะมาที่ร้านเขานี่แล้วก็ จะยังคงอยู่และไม่เป็นส่วนหนึ่งของ fad fad นะครับเป็นรากศัพท์ของคำว่า fashion เป็นคำเชิงธุรกิจที่ควรจะทราบ จำไม่ยากเพราะมันแค่ F A D สามตัวเองนะครับ แต่ว่าจำให้ง่ายขึ้นไปอีกมันออกเสียงคล้ายกับคำว่า fashion ซึ่งมันคือรากศัพท์ของคำว่า fashion fashion เนี่ยจริงๆแล้วมันหมายถึงสิ่งที่มาเป็นช่วงช่วงๆใช่ไหมครับมาเป็นฤดูกาลเช่นแฟชั่นฤดูร้อนพอหมดฤดูร้อนก็เอาแล้วเนี่ยเรียกว่าแฟชั่นมาเร็วไปเร็วนะครับอยู่ได้ไม่นานเราเรียกว่า fad นั่นเองเพราะเกี่ยวกับเรื่องของเสื้อผ้าจึงเรียกว่าแฟชั่นและนี่ก็คือรีวิวคำศัพท์เบื้องต้นนะครับที่เกี่ยวกับในเชิงของ Marketing ในข้อสอบ โทอิค นะครับแล้วก็ในคลิปถัดไปเดี๋ยวมารีวิวคำศัพท์กลุ่มนี้ผ่านการทำในรูปแบบโจทย์ part ห้าและ part หกกันครับรอติดตามในคลิปถัดไปครับ